เบ่งปลาน้ำลงสีเน,ะนาะป้าป้ารถตนตนร่งโมเมนต์ป้าป้า,<ม>ป,าป้าหงายเ่าสุขสบายดีเนาะมันนี่สิพาไปเบ่งลงสีลงไ่มองเอาปลายอยู่นองเนาะ เปนสิได้หลายหรือเปล่าขึ้นหนึงอ ันป่าเฮาปอยจตดนเนาะเฮ้ยนีป่า น้องสะแคมทุ่งนานะพี่น้องอันนีนก็สิเป็นทุ่งนากะสั่งที่เหาเหลี้ยงป่าอนุบาลไว้เนาออนุบาลมันง่ญ่เลยเหาก็สิป้อยลงหนองง่ายเลย 在狱里。 ปาปง่ายพ่อคือบอกค่าให้มันดีๆในกระซามน้นเย็นมันดองออมองบบยุดอมองค่า กลางป่าไว้เลยนี่เบ่งปลาน้ำลงสีเนาะ ប៉ប៉ាលុតត្នឹងមិនមែនប៉ប៉ាប៉ាហួយញ៉ៃញ៉ៃតែໂຕ1ភីណងມັນលុតມັນຖືກมองលុតភីណង